สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของข่าวเด่นข่าวดังข่าวย้ายทีมประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนกันนะครับผมเป็นการไม่เสียเวลาครับเราก็ไปเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับผมสโมสรอาร์เซนอลครับคือค่ายล่าสุดครับที่แสดงความสนใจในตัวของจอร์จี้ซูดาคอฟกองกลางของชัคตาโดเนตครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าทางด้านซูดาคอฟเนี่ยโชว์ผลงานได้สุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆเลยครับกับทางด้านชัคตาโดเนตจนตอนนี้ครับเป็นนักเตะเนื้อหอมอีกคนหนึ่งครับที่สโมสรหลายๆสโมสรต้องการที่จะดึงตัวเข้าไปร่วมทีมนะไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสแมนซิตี้เชลซีแอสตันวิลล่าไบรตันเองก็ตามนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับค่าตัวของซูดาคอฟไม่ถูกนะครับผมคาดว่าทางด้านชัคตาโดเนตเนี่ยก็น่าจะตั้งไว้ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับผมใครสนใจเอาตังมาชัคตาโดเนตปล่อยแน่นอนนะครับผมข่าวต่อมาครับก็มาต่อกันในเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งซิตี้เนี่ยมีนัดหารือช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ครับเพื่อมองความเป็นไปได้เรื่องขยายสัญญากับผู้จัดการทีมอย่างโจเซฟกวาดิโอลาครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูก่อนนะครับเพราะว่าเป๊ป กวาดิโอลาเนี่ยเขาก็บอกแล้วครับสัญญาต่อไปก็คือต้องให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ถ้าเขาจะเซ็นเนี่ยก็คือต้องให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเคลียร์พวกกฎที่เขาผิด กฎของ เอฟ เอ อะไรให้หมดซะก่อนเขาถึงจะต่อนะครับไม่งั้นเขาไม่ต่อนะครับผมอ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าซิตี้จะเอายังไงกับเป๊ป กวาดิโอลานะครับข่าวต่อมาครับลิเวอร์พูลครับที่เมื่อก่อนเนี่ยให้ความสนใจเยเรมี่พิมฟงครับแต่ตอนนี้ก็ได้ลดความสนใจลงครับเนื่องจากว่านักเตะอย่างทางด้านคอเนอร์แบดลีย์แจ้งเกิดนั่นเองนะครับผมทำให้ตอนนี้ครับสถานการณ์ของพิมฟงนะไปเอื้ออำนวยให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับก็ตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่งนะครับสำหรับทางด้าน ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งสองนะครับผมข่าวต่อมาครับแอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวพร้อมทุ่มเงินสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรในการคว้าตัวโจซัวเซอร์ซี่กองหน้าโบโลญญาที่เป็นเป้าหมายของเอซีมิลานเช่นเดียวกันนะครับผมว่ากันว่านะครับผมทางด้านตอนนี้เนี่ยโอเล่วัตกินเนี่ยก็มองหาสโมสรที่ใหญ่กว่าแอสตันวิลล่าในการที่จะย้ายไปเล่นนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับก็จะมีแมนยูแล้วก็เชลซีนะครับให้ความสนใจในตัวโอเล่วัตกินซึ่งถ้าแอสตันวิลล่าเนี่ยเสียโอเล่วัตกินไปครับก็เล็งที่โจซัวเซอร์ซี่เลยทีเดียวครับราคาก็น่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับผมก็ขายวัตกินมาซื้อเซอร์ซี่ก็ยังพอมีกำไรเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นการทำการตลาดที่ดีมากๆครับสำหรับแอสตันวิลล่าข่าวต่อมาครับ ทางด้านพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็วางค่าตัวไอแวนโทนี่อยู่แค่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับผมโหลดลงมาเยอะเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยวางค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับหรือว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโรไม่มีทีมไหนเอาครับ ค่าตัวแพงขนาดนั้นใครจะไปเอาใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็ลดมาเหลือ สามสิบสี่สิบ แล้วนะครับผมใครสนใจเอาเงินมาเบรนท์ฟอร์ดขายครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ